โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของนักเรียน จะทำอย่างไรให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นและนักเรียนมีความปลอดภัยในทุกมิติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องให้นักเรียน คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับความปลอดภัย พร้อมส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายคุณภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ แม้จะต้องมีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 แต่นายสุรทิน ทิพย์อักษร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ก็ได้เร่งดำเนินการเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยกำชับให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทุกโรงดำเนินการให้โรงเรียนมีความพร้อม มีความปลอดภัย บรรยากาศเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สู่สถานศึกษาปลอดภัยอย่างแท้จริง
ด้วยนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้เน้นย้ำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2ได้ดำเนินการเรื่องความปลอดภัย ในสถานศึกษา ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2ก็ได้กำชับ ให้สถานศึกษาในสังกัด ทั้ง 188 โรงเรียน ได้ดำเนินการ แบบ ทันท่วงทีเพื่อให้นักเรียน คุณครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับความปลอดภัยในรอบๆด้าน ซึ่ง ผมในฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2ได้ให้ความสำคัญและย้ำคิดอยู่ ตลอดเวลาว่า โรงเรียน เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ของนักเรียน ดังนั้น จะต้องทำให้นักเรียน คุณครูอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความ สุขและก็มีคุณภาพ ทั้งด้านจิตใจ ทั้งด้านร่างกาย และผู้ปกครองจะต้องเกิดความมั่นใจ มีความอุ่นใจไปพร้อมๆกัน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2ก็ได้กำชับ ให้สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรการ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ อย่างเคร่งครัด เพื่อให้ เกิดความปลอดภัยสูงสุด แก่นักเรียน คุณครู และบุคลากรทางการศึกษา
จากแนวทางสู่การปฏิบัติได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนในสังกัด โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือความไม่ปลอดภัยในโรงเรียนต้องเป็นศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันและการแก้ไขอุบัติเหตุต่างๆ เช่น อุบัติเหตุจากอาคารเรียน อาคารประกอบ อุบัติเหตุจากบริเวณในสถานศึกษา สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา เครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ต่างๆ ในการเดินทางไปกลับ การพานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ การร่วมกิจกรรมสำคัญ ตลอดจนอุบัติภัยต่างๆ รวมทั้งภัยทางสังคม เช่น การล่วงละเมิดทางร่างกายและจิตใจ สารเสพติด การทะเลาะวิวาท และด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจตั้งแต่ผู้ปกครองมาส่งนักเรียน เข้ามายังในรั้วโรงเรียน ทำกิจกรรมการเรียนรู้ในโรงเรียน และเดินทางกลับบ้าน สู่อ้อมอกของพ่อแม่ผู้ปกครอง เพราะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 รู้ดีว่า หัวใจของการสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นได้นั้น คือความใส่ใจและตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนั้นๆ ซึ่งนั่นก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้การขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษาเกิดผลสำเร็จ และผลสำเร็จนั่นคือ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพปลอดภัยในทุกมิติ